สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเพรสจาก Channel PLAIN PLAY ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Late Night ค่ำคืนที่ดึกดื่น เป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆนะครับที่จะบอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่กลับมาบ้านในเวลามืดค่ำแล้วก็ได้มาพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญในบ้านของตัวเอง รูปแบบ gameplay จะออกมาในลักษณะไหน และเขาจะได้ไปพบเจอกับอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น่าจะมี Objective นะครับให้เราทำก็คือกลับไปที่บ้านของตัวเองเหรอ กด F นะครับเพื่อเปิด Flashlight นะครับหรือว่าไฟฉายขึ้นมาหุย มืดจัด โอ้ my god คุณผู้ชม ผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เจอรั้วนะครับ น่าจะเป็นหน้าบ้านของตัวเอง ซึ่ง เขตเทศบาลที่ไหนครับเนี่ยทำไมเขาไม่มาติดไฟหน้าบ้านให้กับบ้านหลังนี้ โอ้ตาย อันนี้บ้านเราปะ โอ้โหมืดมืดแบบมองไม่เห็นขาตัวเองด้วยนะครับ ดอกนี้ยังไง ทางขวามาเป็นรั้วนะครับ ไปต่อไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะ ทางซ้ายเหมือนจะมีแสงไฟ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันคือบ้านเรานะครับ ซึ่งมันจะเป็นหน้าต่างที่โอ้โหไม่มีลูกกรงอะไรเลยนะครับ ซึ่งเราเดินมาทางนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เหมือนจะไม่มีการกั้นไว้นะครับ แสดงว่าเราเดินมาได้แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตดื้อเลย เอ้า บอกว่าไม่กั้น บอกว่าไม่กั้นปุ๊บ กั้นเลยนะครับ งงเหมือนกัน เราน่าจะต้องเข้าบ้านได้แล้วนะครับ เพราะว่าข้างนอกนี่น่าจะยุงเยอะ ถุงขยะ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ มา ได้เวลาเข้าบ้านนะครับ ฮัลโหล กดยังไงครับเนี่ย กดเข้าบ้านตัวไหน กดตัว E หรือเปล่า โอเค โอ้โห ตกใจ <laughs> นึกว่ามีคนยืนรอนะครับ ต้อนรับอยู่ตรงนี้ ถ้าได้มากลับมาแล้ว ปิดประตู ถูกต้องใช่ไหม เข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับ ตอนนี้มี objective นะครับ บอกว่าเรากำลังหิวนะครับ ให้ไปหาอะไรสักอย่างมารับประทาน ไหนดูซิทำไมเมื่อกี้มันเหมือนคนจังเลย ไม่น่าจะมีอะไรถูกไหม บางทีเราก็มักจะคิดมากไปเอง เป็นบ้านไม้นะครับ ซึ่งผนังนี่ก็สวยงามอยู่เหมือนกันเนาะนี่ก็จะพูดอะไรไม่ถูกแล้ว <laughs> มีโต๊ะตรงนี้น่าจะ อยู่กันกี่คนครับบ้านหลังนี้มี2เก้าอี้มี1โต๊ะยาวมาก เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นเตานะครับ เอาไว้ทำกับข้าว อันนี้ก็เป็นโต๊ะไว้ทำกับข้าวเหรอ มีตู้เย็นนะครับ ดูซิจะมีอะไรรับประทานไหม ตู้เย็นนะครับ ว่างเปล่ากว่าอนาคตนะครับเนี่ย โอ้โห ยังไงนะ เขาบอกว่าอาหารเราหมดนะครับ น่าจะต้องไปโทรเพื่อที่จะสั่งพิซซ่าเหรอ ได้เลย โทรสั่งพิซซ่าใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจได้ปะ ทางไหนครับเนี่ย ในบ้านหลังนี้มันมีกี่ห้องอะไรวะนะ รูปภาพเหรอใช่ไหม รูปภาพอุ๊ยเหมือนจะมีเขาเรียกว่าเป็นโทรศัพท์นะครับอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งขออนุญาตเลยเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เว้ยคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นรูปภาพนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นหน้าต่างแล้วก็ข้างนอกเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติ <laughs> นึกคำพูดไม่ค่อยออกเลยช่วงนี้มีไม้กางเขนนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราศักดิ์สิทธิ์แน่นอนอันนี้ดูได้ไหม ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ กดไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องนอนไหม มีทีวีนะครับแล้วก็มีเสาอากาศหนวดกุ้ง แล้วก็เหมือนจะมีอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเขียนไว้นะครับว่าเป็นร้านพิซซ่าเหรอแล้วก็มีตัวเลขเฮ้ย หรือว่าจะเป็นเบอร์หรือเปล่าเบอร์ร้านพิซซ่าไหมแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้มามีเตียงนะครับแต่ไม่มีหมอนแล้วก็มีเขาเรียกว่าเครื่องเล่นวิดีโอใช่ปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเลย เฮ้ยนี่มันยุคไหนครับเนี่ย โอเคน่าจะต้องเดี๋ยวนะผมดู ห้องนี้สิ เปิดไม่ได้ครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าใครมาล็อกประตูห้องเราในบ้านของเราเองนะครับมีไม้กางเขนจับได้ปะ จับไม่ได้โอเคโทรหาร้านพิซซ่าก่อนนะครับตอนนี้ให้เราใส่เป็นเบอร์นี่ไงชัดเจนแต่ว่าผมลืมดูเบอร์คุณผู้ชม <laughs> แป๊บหนึ่งนะ118เดี๋ยวนะทำไมมันอ่านยากจังเลย184711 184711โทรหาพิซซ่านะครับกด ตัว E 184711โทรนี่ไงติดแล้ว เนี่ย สวัสดีครับผมอยากจะสั่งพิซซ่าหน้าไส้กรอกหน่อยนะครับสวัสดีค่ะพิซซ่าของคุณกำลังออกไปส่งนะคะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมจะรอนะครับฉันจะไปเตรียมเทปก่อนจะได้ดูหนังไปด้วยอะนะได้เลยเตรียมเทปเหรอเขาบอกว่าให้เราไปหาเทป VHS นะครับโอ้โหเป็นเทปเว้ยคุณผู้ชมตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกแผ่น VCD VDVD อะไรทำนองนี้นะครับนี่ก็ลิ้นจะพันกันตลอดเลยหาเทปหาที่ไหนครับเนี่ย ฮะ เทป อยู่ในอ้าวเปิดได้แล้วเหรอวะโถเอ้ยทำไมตอนแรกเปิดไม่ได้ครับฮะแล้วทำไมมันมืดๆครับเนี่ยนี่ผมต้องมาเปิดไฟฉายในบ้านของตัวเองเหรอเอาจริงดิ ไม่มีนะครับหลอดไฟอยู่บนเพดานเวลาอยู่ในบ้านต้องเปิดไฟฉายตลอดเลยเราได้เทปมาแล้วนะครับให้เราเอาไปวางไว้บนเตียงแบบนี้ ถูกไหมเฮ้ย เหมือนจะมีเสียงคนเคาะประตูอ่ะคุณผู้ชมออกไปดูนะครับว่าใครมาเคาะประตูของเราในเวลานี้น่าจะส่งพิซซ่าใช่ไหมอันนี้เปิดได้ยัง เปิดไม่ได้ไปคุณผู้ชมผมว่ามีประเด็นแน่เลยห้องนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวประตูอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอฮัลโหล มีใครอยู่ข้างนอกไหมวะ มีใครไหมครับ ส่งพิซซ่าหรือเปล่า โอ้ยหน้าต่างนี่คือรู้สึกไม่ safe เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกระจกแบบไม่มีลูกกรงไม่มีอะไรมากั้นสิ่งที่อยู่ข้างนอกได้เลยนะครับยังไง ไม่มีตาแมวด้วย เปิดเลยน่าจะโดนหักคอนะครับเพราะฉะนั้นเปิดแบบนี้เลยก็แล้วกันเหมือนจะมีพิซซ่านะครับฮัลโหล ฮัลโหล มีคนมาส่งพิซซ่าไหมครับ เหมือนจะมีแต่ถาดพิซซ่านะครับแล้วก็เหมือนจะมีการทำ ketchup นะครับหรือว่า tomato sauce เปื้อนอยู่บนพื้นด้วยถูกต้องไหมโอ้โห เราหยิบพิซซ่าแล้วก็ปิดประตูมาก่อนอย่านะมึง อย่านะหันมาอย่าเจอนะ ไม่มีใช่ไหม คนหรือผีวะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าคนหรือผีวะเกมนี้เนี่ยฮะ เอาพิซซ่านะครับไปวางบนเตียงแล้วก็ดูหนังไปด้วยเหรอ โอ้ตายแล้ว นี่ทำพิซซ่าหกใส่เตียงนะเปิดได้ยังห้องเนี้ย มันคือห้องอะไรวะ แล้วตัวละครเราก็ไม่พูดนะครับว่าห้องนี้ทำไมเปิดไม่ได้ วางไว้บนเตียงแบบนี้นะมา อ่ะฮะอ้าว อะไรอะดูเหมือนว่าไฟจะดับนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วให้เราไปเปิดไฟเหรอ เปิดไฟที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยังไง ผมว่าผมยังไม่เจอสวิตช์ไฟเลยนะในเกมนี้เนี่ย ฮะ หรือว่าโอ้ยผมต้องไปสำรวจที่ไหนเพิ่มปะเนี่ย โอ้ my god มึงหยิบไม้กางเขนไปด้วยได้ไหมฮะเจอคนเจอผีกูฟาดได้หมดเลยดอกนี้หรือว่าห้องนี้จะเป็น ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ห้องที่เก็บสวิตช์ไฟว่ะคุณผู้ชมยังไงวะเนี่ย ผมยังไม่เจอสวิตช์ไฟสักอันเลยนะครับในเกมนี้ซึ่ง ทางขวามาเป็นครัว มีไหม ฮะ เราเปิดตู้เย็นได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตู้เย็นเราว่างเปล่ากว่าอนาคตข้างหน้าอีก <laughs> ไม่มีของเลยนะครับเป็นตู้เย็นที่คลีนมากเหมือนซื้อเมื่อวาน มีสวิตช์ไหมครับแถวนี้ ไม่มีเว้ย เดี๋ยวนะ ถ้าไม่มีในบ้าน สวิตช์ไฟมึงไปอยู่นอกบ้านอีกแล้วเหรอฮะทำไมทุกเกมที่มีการไฟดับเนี่ยมันต้องเอาสวิตช์ไฟไปไว้ข้างนอกบ้านอุ้ยโอ้โห ตกใจกระถางดอกไม้อีกแล้วเนี่ยฮะ อะไร มีไหมเนี่ยสวิตช์ไฟ ฮะ โอ้ยมองผ่านๆนี่มันเหมือนคนเลยนะ อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนอกจริงคุณผู้ชม ผมว่าใช่แน่ๆเลยว่ะ อ่ะ ไปดูสิ โอ้ยบรรยากาศนะ โอ้มึงโทรหาการไฟฟ้าไม่ดีกว่าเหรอวะเพื่อนฮะ ปิดประตูคุณผู้ชมคิดว่าไงครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเราจะเอาสวิตช์ไฟไว้ในบ้านหรือไว้นอกบ้านคุณดูนะ ทางซ้ายเราเดินไปมันติดรั้วแต่ว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ผมเริ่มเกมมา ผมก็กะจะเดินมาสำรวจฝั่งนี้แล้วนะแต่มันตันไม่ใช่เหรอ เนี่ยแถวเนี้ยมันตันไม่ใช่เหรอมันไม่ตันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะนะ เฮ้ย เดี๋ยว กิดเหรอ อุ้ยไม่ใช่กิดผมว่าตัวอะไรสักอย่างแน่เลย โอ้ my god จริงด้วย มันมีมือ โอ้ยมันไปแล้วคุณผู้ชม มันโอ้โหสไปเดอร์แมนใช่ไหม ไม่ใช่หรอก โอ้ my god เดี๋ยว ตัวอะไรวะ เหมือนจะมีแต่มือนะครับ ไม่มีเท้า โอเค แล้วก็มีสวิตช์ไฟอยู่ด้านนอกบ้านจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปิด อ่ะฮะ ติดแล้วหรือยังเนี่ย ติดหรือยัง หันไปกูโดนแน่เลย หันไปกูโดนแน่เลยไม่โดนเว้ย <laughs> แต่เหมือนจะไต่ขึ้นไปข้างบนว่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมว่าผมโดนหักคอแน่ ๆ เลยนะครับ โอ้ตายแล้ว ยังไงวะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่คน น่าจะเป็นตัวอะไรก็ไม่ทราบนะครับ อยู่ในบ้านกูหรือยังเนี่ย ฮะ ยังไง อะไร โอ้ยถุงขยะ ถุงขยะหยิบไม่ได้นะ เออ โอ้ตายแล้ว เปิดประตู แล้วก็โอ้ยสว่างสักทีนะ เอ้ย โอ้โอ้ยอะไร อะไรโอ้ดิโอ้โหเหมือนจะมีเลือดว่ะคุณผู้ชม แล้วใครมันมาเล่นสวิตช์ไฟวะ ฮะ ใครมาเล่นสวิตช์ไฟ โอ้ยซอสมะเขือเทศดอยคำเข้มข้น 100%นะ ไม่มีน้ำผสม เออ กูโฆษณาเต็มที่เลยตอนนี้ สปอนเซอร์ก็ไม่เข้ายังไง ผมต้องทำยังไงวะ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย ใจเย็นๆสิวะเพื่อน ฮะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ก็แค่ไฟติดๆดับๆนะ เออ เนี่ย หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ยมืดเปิดไฟอ้าว เออทำไม เออ เดี๋ยวนะ ผมก็ว่าผมเปิดไฟฉายปะเมื่อกี้ทำไมมันมืดวะ ฮะ ยังไง โอ้ยทำอะไรต่อเนี่ย ไปดูหนังนะครับ แล้วก็น่าจะต้องกินพิซซ่า เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ my god กลายไปเป็นรูปดาบซะแล้วนะครับสำหรับไม้กางเขน เปิดได้ยัง ยังนะครับ คุณผู้ชม ผมบอกเลยห้องนี้มีประเด็นแน่นอน รูปภาพเนี้ยกดดูได้ไหม กดดูไม่ได้เว้ย โอ้โห ผมว่าผมโดนหักคอตรงนี้เลยเนาะ แล้วมึงไม่พูดอะไรหน่อยเหรอเพื่อน แบบว่า เฮ้ย นี่มันซอสมะเขือเทศที่นะ ใครมาทำหกแถวนี้วะเนี่ยทำนองนี้นะครับ ไม่พูดหน่อยเหรอ ยังไงนะ ดูหนัง เพราะฉะนั้นเราจะหยิบนะครับเทปขึ้นมา เป็นเทปอะไรเนี่ย เขียนไว้ว่าไฟมีว่ะคุณผู้ชม ใช่ปะไฟมีเนี่ย อ่าฮะ ใส่ได้แล้วก็ดูนะครับ โอ้ my god มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่คนแล้วผมจะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ห้องไหนวะเนี่ย อ๋อไอ้โต๊ะตรงนี้แน่เลยคุณผู้ชมโต๊ะที่มีโทรศัพท์วางอยู่ เหมือนมันเข้าไปอยู่ในห้องข้างๆเหรอวะ เฮ้ย เอาแล้วไง แล้วผมทำไงเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าจะให้ไปเปิดดูห้องนั้น นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ใครเป็นคนอัดเทปนี้ไว้ และใครกันนะที่อยู่ในเทปนะเขาเข้าไปซ่อนอยู่ในห้องเก็บของของฉัน อ๋อ มันคือห้องเก็บของนะครับคุณผู้ชม Oh my god และ Objective เราก็คือให้ไปเช็คที่ storage room นะครับ หรือว่าห้องข้างๆที่มันเปิดไม่ได้นี่เอง อย่าบอกนะ ว่าตอนนี้เปิดได้แล้ว ขออนุญาต ไฟฉาย ไฟฉายไม่ติดคุณผู้ชม ผมเปิดไฟฉายไม่ติดโอ้ยอะดูก็ดูวะเนาะมึงไม่โทรหาตำรวจหน่อยเหรอวะเพื่อน ฮะ โทรได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลย เนี่ยไฟฉายมันก็ไม่ให้ผมเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะยอมรับชะตากรรม เปิดปุ๊บ โอ้โห มืดมาก ยังไง เข้าไปมีสวิตช์ไฟหรือเปล่า โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว ใคร เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย อะไร เสียงอะไรล่ะ ฮะ วิ่ง กูวิ่งไปไหนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใครมาหรือเปล่าวะ โอ้ย แล้วก็จบกันแบบนี้เลยเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Late Night ค่ำคืนที่ดึกดื่น ก็ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆ ที่ผมมองว่าสร้างเรื่องของบรรยากาศภายในเกมเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ มีองค์ประกอบพวกกราฟิกเกม แล้วก็ฉากต่างๆ ที่อยู่ในเกมนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่นะมันไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะครับโดยเฉพาะความมืดที่อยู่ในเกมนี้คือมันมืดแบบมืดไปเลยนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Late Night ค่ำคืนที่ดึกดื่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด Like กด Share กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผ่านช่องทาง Super Thanks กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ